สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณจะได้เป็นคนเดียวคนนั้น หรือเปล่านะคะ ในใจของเขา ไม่รู้ว่ามันจะมีวันที่จะได้เป็นหรือเปล่า เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ คุณมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จักรวาล ว่า คุณอยากที่จะได้รับ ความสำเร็จ รวมทั้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วย คุณอยาก เป็นคนที่ใช่ของใครบางคน คุณอยากที่จะมีครอบครัว แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะผิดหวัง พลังงานของคุณรับไม่ไหวแล้ว ถ้าจะต้องผิดหวังอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในใจของคุณตอนนี้คุณคิดว่า คุณต้องการ ที่จะ เดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ ในวงเล็บถ้าเขามาจริงจังกับคุณ แต่ถ้าเขาไม่จริงจังกับคุณหรือ เขายังอยู่ในที่ของเขา คุณพร้อมที่จะจบ แล้วคุณก็จะหันหลังให้กับ ทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของเขา คุณจะไปข้างหน้าสู่โชคชะตาของคุณ ซึ่งข้างหน้านั้นคุณยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แต่คุณจะต้องเลือกแบบนั้น ใจคุณบอกไว้ มันหมดเวลาแล้วที่คุณจะรอคอยนะคะ เข้าคอนเทนต์ คุณจะได้เป็นคนในใจของเขาคนนั้นไหม คุณคุณกลัว บางครั้งคุณกลัว อยู่ใน safe zone คุณกลัวกับคำตอบ ในสิ่งที่คุณก็อยากรู้ มันคาบเกี่ยวกันสองอย่างระหว่างการกลัวคำตอบกับสิ่งที่อยากรู้ ถ้ามันคือสิ่งที่ใช่ นั่นก็คือคุณจะเป็นคนในใจของเขา แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันจะเป็นวันที่เขาเดินออกจากความสัมพันธ์นั้น หรือเขาไม่ได้เดินเข้ามาอย่างที่คุณคิด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้การให้และการรับมันย่อมไม่เท่ากันอยู่แล้ว นั่นก็คือตัวคุณอาจจะ ยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขา โดยไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าคุณชอบเขา แต่ตัวเขา ยังคงนั่งนิ่งอยู่เฉยๆในที่ของเขา แต่จริงๆใจเขาอะได้มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วนะ คุณรู้สึก คุณไม่อยากจะลุกขึ้นจากความจริง คุณกลัว กลัวว่าความจริงนั้น มันจะทำให้คุณกับเขาห่าง แล้วก็ห่างไป เรื่อยๆ แต่สุดท้าย คุณก็คือคนที่อยู่ในใจเขานั่นเองนะคะ คนที่เขาอยากพบอยากเจอ คนที่เขาคิดถึงตลอดเวลานะคะ คุณไม่ต้องเดินไปไหนแล้ว เพราะเขากำลังที่จะเดินเข้ามาหาคุณ